ทางที่พักนะคะเขาก็จะแจ้งเราให้ไปที่กล่องจดหมายค่ะ แล้วก็ไปรับพวกคีย์การ์ดหรืออุปกรณ์ต่างๆที่ต้องใช้ในการเข้าพักค่ะ ซึ่งแฟนเราเป็นคนจองนะคะ เขาก็จองมาแบบ 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ แล้วก็มีห้องโถง ซึ่งเป็นห้องที่ใหญ่มากเลยค่ะ
นี่ก็ห้องน้ำออกน้ำผมโอเคได้
เฮ้ยมีเตารีดด้วย วิวสวยมาก
คุ้มคุ้ม
อุ้ยสวยมาก
โทรศัพท์ตก
ร้องไห้
ตามสบายเลยนะครับตามสบายเลย
ขอบคุณค่ะ
อุปกรณ์เครื่องใช้ในห้องก็คือมีเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเตารีดไดร์เป่าผมนะคะ เครื่องซักผ้า เขียง หม้อ ก็คือสามารถทำอาหารที่นี่ได้เลยนะคะ ถ้าอยากจะทำนะคะ ไมโครเวฟ กาน้ำร้อนเนี่ยค่ะ หม้อ ของเยอะมากเลยค่ะ ที่เขาเตรียมไว้ให้นะคะ
ได้เลย
ตกเย็นนะคะ เราก็ออกมาเดินเล่นนะคะ แล้วก็ไปหาอะไรทานกันค่ะ
ไหมถ่ายไหม
จอร์จทาวน์นะคะ เป็นเมืองหลวงของรัฐปีนังประเทศมาเลเซียค่ะ ตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของเกาะปีนัง ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกอย่างเป็นทางการเนื่องจากภูมิสถาปัตยกรรม และวัฒนธรรมที่ไม่ซ้ำใครทั้งในตะวันออกกลางและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ ไปชมวิวพระอาทิตย์ตกที่ปีนังประเทศมาเลเซียกันค่ะ สวยมาก ไปลองอาหารพื้นถิ่นกันค่ะ
Ayam kambing daging ekor lidah ukuran.
บีฟอ่ะ
Beef daging.
เออ เนื้อ
เนื้อเราจะเอากระดูก
เนื้อ
เอ็นเอ็นไม่เอ็น
เอามา
Daging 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 satu. Ya. Satu.